สำหรับรถที่ใส่อยู่ตอนนี้ค่ะ เป็น Ford Focus ค่ะ น้ำมันที่ใส่อยู่นะคะกับเป็น CaltexTechron แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งค่ะ ตั้งแต่ได้เติมมาเนี่ยก็หูซึกเลยว่าอัตราการเร่งของรถจะดีขึ้น เวลาเติมน้ำมันเนี่ยจาก หนึ่งมือสองมือเติมเทื่อนึง อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสามมือสี่มือ ได้เติมเทื่อนึงค่ะ
ตอนนี้ใส่รถ Toyota Hilux Revo อยู่ครับ ปกติเติม Caltex ดีเซล Techron ดีครับ เติมแล้วก็การออกตัวรถก็ดีขึ้นฮะ แล้วก็เวลาขับนี่รู้สึกว่าเราขับระยะทางในเมืองประมาณ สิบ กิโลต่อวันเนี่ยก็ถือว่าประหยัดขึ้นครับ
ใช้ยาริสค่ะ ปกติก็จะใช้คาเทคเทควันแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งก็รถก็ขับไหลลื่นแล้วก็ประหยัดน้ำมันดีขึ้นค่ะ ขับได้หลายมือ
ใช้ รถ Fortuner ค่ะ ดีเซลค่ะ ประหยัดกว่าไปได้ไกลกว่าค่ะ
ตอนนี้ใช้รถ Lancer Evolution สาม อยู่ ปกติเติมน้ำมัน Caltex Techron แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า พอรู้สึกแตกต่างชัดเจนก็คือเวลาตอบสนองคันเร่ง นิ่มกว่าลื่นกว่า แล้วระยะทางกิโลได้ไกลกว่าครับ
ผมใช้รถ Mitsubishi Mirage ครับ ปกติเติมออกเทนเก้าสิบเอ็ด ครับ ตั้งแต่เริ่มเติม Caltex ไปรถก็แรงขึ้นครับ พอรู้สึกเหมือนรถจะไปได้ไกลกว่า แล้วก็เหมือนจะประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ
ตอนนี้ใช้รถ Toyota Altis ครับ เมื่อเติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ของ Caltex นะครับ รถสตาร์ทติดง่ายครับ เครื่องเงียบแล้วก็วิ่งได้ดีครับ
สตาร์ทติดง่ายชัดเจน อัตราเร่งดีไปได้ไกลกว่า
ได้ระยะกิโลของในการขับขี่มากขึ้น
อัตราเร่งดีขึ้นครับ ระยะทางไปได้ไกลขึ้นครับ
สมรรถนะของมันรู้สึกว่าดีขึ้น แล้วก็ขับรถลื่นขึ้น แล้วก็การเหยียบอะค่ะ การออกตัวก็อัตราเร่งดีขึ้น
อัตราการเร่งเครื่องดีขึ้นครับ แล้วก็ไปได้ไกลกว่าครับ
ก็รู้สึกว่าเร่งขึ้นค่ะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันค่ะ
CaltexTechron มั่นใจไปไกลกว่า